ยวกยวกยวก สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ พื้นที่ใดเป็นคือกันบ่น้อ ตกแลงมาฝนมันตกรินย้อยๆ โลด เดี๋ยวเบิ่งโลด น้ำท่วมซอยฉัน ฉันได้ลุยซอยเข้าห้องหญิงเอ้ย <laughs> เฮ็ดจั่งใดถ้าบ่เข้าตอนนี้มันแฮ่งสิท่วมเลิกกว่าเก่าเนาะจ้า แฮ่งเดิกไปฝนแฮ่งตกหนัก ซอยก็ระบายน้ำบ่ทัน มันก็เลยท่วมจ้า ฉันก็ลุยเข้ามาโลดแหล้ว คุณสาหิวข้าวเนาะ <laughs> มาจ้า มื้อนี้เมนูวันฝนตกรินของเราจะหนีไสไปไกลได้นอกจากตำบักหุ่งจ้า หญิงเอ้ย คลิปฉันแฮ่งบ่มีสิลง ฉันแฮ่งบ่มีแนวถ่าย แฮ่งมาลืมกดกล้องถ่ายตอนปรุงเครื่อง <laughs> ถืกแน่ผิดแน่ก็ขออภัยเด้อค่ะ มาเบิ่งไปนำกันเด้อหญิง ตำบักหุ่งฉันก็ตำให้เบิ่งหลายรอบแล้วดอกเนาะ ใส่เครื่องใส่หยังก็ใส่คือเก่าหั้นแหละ แต่มื้อนี้เฮาสิเน้นหนักไปที่ปูนาดองจ้า อยากกินแบบใส่ปูนาดองหลายๆ หนูทางหยำจั่งซี้แม่หญิง ก็แนวเฮาบ่ได้ซื้อเนาะ เว้าก็ได้
มาเด้อ มากินนำกัน วันนี้ตำปูนาแบบจัดเต็มแบบสับแบบยั่ว ใส่ให้ว่าแม่น 10 โต <laughs> บ่เค็มก็ให้มันรู้ไป แต่บ่เค็มจ้า ปูนาดองล็อตนี้แม่ฉันดองมาบ่ค่อยเค็มปานใดจ้ะ ไม่เค็มแต่ก็ไม่เน่าแม่หญิง มันบ่มีกลิ่นเน่าของกะปูน่ะจ้ะ ปกติเฮาดองปูนามันบ่เค็ม เกลือมันบ่ฮอด น้ำปลาบ่ฮอดนี่มันสิเน่าเนาะจ้ะ อันนี้ไม่เน่าจ้ะ ตัวปูยังกรอบเหมือนเดิม แล้วก็มีรสชาติความหอมของปู แต่ว่าไม่เค็มจ้า อาจสิเป็นเพราะว่าเราดองเสร็จแล้ว แล้วเอาเข้าช่องฟรีซเลยก็กินได้เนาะจ้า สูตรนี้ไผอยากได้ก็เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า ดองกินได้โดนๆ จ้ะ ส้มตำของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย หน้าตาน่ารับประทานบ่จ้า มื้อนี้ก็สิกินส้มตำกับแกงหน่อไม้จ้า แกงหน่อไม้ก็ตั้งแต่มื้อวันเสาร์วันอาทิตย์ที่แกงไว้พุ้นแหละหญิง เอาแช่ช่องฟรีซไว้จ้า ยามอยากกินก็มาเวฟมาอุ่นกินจ้าพี่น้องคะ โอ้ย ชายเหวงลาวบ่สบาย เสียงลาวไอแทรกเข้ามา หญิงเอ้ย ชายเหวงฉันป่วยแม่พวกเธอ ก็ข้อฝนตกฝนรินหลายนี่แหละพี่น้อง สองสามมื้อมานี่กรุงเทพฯฝนตกหนักแฮงจ้า เลิกงานมาแล้วก็หยุดบ่ได้ ได้พาลมพาฝนลงมา เฮ็ดจั่งใดมันตกกลางทางเนาะจ้า จอดก็บ่ได้ ไปต่อก็บ่พอ <laughs> ลุยฝนมาก็เป็นไข้โลดแล้ว ตื่นมามื้อใหม่ก็ได้ ขนาดว่าเปียกฝนมาปุ๊บนี่มาฮอดห้องอาบน้ำปั๊บเลยเด้หญิง ยังเป็นไข้เป็นไอ แสดงว่าพิษฝนนี่แฮงร้ายแรงแฮงจ้า ไผก็อย่าออกไปตากฝนยามนี้เด้อจ้า ฝนฟ้าเฮามีพิษมีภัยหลาย โดนโตเฮาแหน่จักหน่อยก็เป็นไข้เป็นไอโลดพี่น้อง
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บอกใคร บอกเจ้าของ <laughs> คุณผู้ชมทางบ้านได้หยังกินข้าวแลงเนาะจ้า มาเด้อ มากินตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ทอดเนื้อแห้งนำกันแซ่บๆ จ้า มื้อนี้ก็สิกินกับข้าวเหนียวแล้วก็ลวกเส้นข้าวปุ้นแห้งจักหน่อยจ้า กินสองคนผัวเมียก็ส่ำนี้แหละพี่น้องคะ กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินเนาะจ้า มื้อหนึ่งก็แนวกินหลาย มื้อหนึ่งก็แนวกินหน่อย คละเคล้ากันไปจ้า แม่นไผได้หยังกินข้าวแลงเนาะ ก็มาเม้นบอกกันแหน่เด้อจ้า คิดหาเมนูแนวอยากแนวกินแต่ละมื้อละเว็นยากหลายพี่น้องเอ้ย คิดก็บ่ออกว่าสิกินหยัง ซากเปิดตู้เย็นเบิ่งมีแนวอยู่แนวกินเก่าก็เอามาอุ่นมาเวฟกินตามประสานี่แหละค่ะ ไปแล้วพี่น้อง มาฝอยขี้แข้วเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้แหละ อย่าฟ้าวรำคาญกันเด้อ มื้อนี้ขอโตลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ